สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะพบกันในรูปแบบใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งในโอกาสต่อไปถ้าเกิดผมมีโอกาสได้รีวิวตัวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นหมวกกันน็อกหรืออุปกรณ์ขับขี่ต่างๆนะครับ เราก็น่าจะได้เจอกันในรูปแบบนี้มากขึ้นนะครับผม เอ้า เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ มาพูดถึง Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นได้ไปขับขี่มาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพูดรีวิวให้ฟังกันในครั้งนี้นะครับผม การทดสอบขับขี่ Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับ ผมก็ใช้เดินทางไกลเป็นหลักนะครับ โดยใช้เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดระยองนะครับ ในรูปแบบทริปท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับทริปท่องเที่ยวเนี่ยครับ ให้ได้ดูกันอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ เป็นการเดินทางไปเที่ยวจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งอันนั้นนะครับผมได้ร่วมทำกับทาง Superbike Magazine นะครับ แต่นี้เรามารีวิวตัว NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ กันก่อนครับผม Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับ ก็เป็นถือว่าเปลี่ยนโฉมใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ผมเปิดตัวครั้งแรกในไทยนะครับ ก็งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เอง หรือเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับผม แล้ววันนี้ทางไทย Honda นะครับ ก็มีรถให้ทางผมและก็ทางสื่อมวลชนหลายๆคนนะครับ ได้เอาไปทดสอบขับขี่นะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ดีไซน์ของรถนะครับ ก็มีการปรับโฉมใหม่ตั้งแต่หัวจดท้ายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดไปดูเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าเนี่ย ตัวรุ่นใหม่เนี่ยให้ความ ผมเรียกว่าให้ความเฉียบคมมากกว่าเดิมนะครับ พวงไฟหน้าไฟท้ายอะไรเนี่ยมีการ มีความลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เฉียบคมมากขึ้นนะครับ ดูปราดเปรียวมากขึ้น น่าขี่มากกว่าเดิมนะครับผม แต่ออปชั่นที่พิเศษเลยสำหรับ NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยครับ ที่รุ่นอื่นไม่มีนะครับ ก็คือช่องเก็บของตรงถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของ Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยครับ จะเปิดเป็นที่เก็บของได้ ซึ่งมีขนาดถึง ยี่สิบสาม ลิตรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นต้องไปเปิดในส่วนของเบาะคนซ้อนนะครับ ตรงนั้นจะมีช่องสำหรับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อดีและข้อสังเกตบางอย่างนะครับ ซึ่งข้อดีของช่องเก็บอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมอะผมชอบมากเลย เมื่อต้องถือกล้องถ่ายรูปมือนึงในการขี่รถเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับ มันสะดวกมากเวลาเรา อาจจะเก็บกล้องเราก็เปิดฝาตัวนี้นะครับแล้วเอากล้องวางลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมรถต่อได้เลยส่วนข้อสังเกตนะครับเมื่อช่องเก็บของไปอยู่ตรงถังน้ำมันแล้วเนี่ยครับตัวช่องเติมน้ำมันจริงๆก็จะอยู่ใต้ที่นั่งคนซ้อนนะครับเมื่อเราจะเติมน้ำมันแต่ละครั้งนะครับถ้ามีคนซ้อนหรือไม่มีก็ตามแต่ก็ต้องลงจากรถทั้งคู่นะครับแล้วก็เปิดเบาะคนซ้อนขึ้นเพื่อเติมน้ำมันนะครับตัวน้ำถังน้ำมันจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ใต้ที่นั่งคนขี่นะครับทั้งนี้การออกแบบแบบนี้นะครับจะช่วยให้การขับขี่รถดีขึ้นนะครับเพราะว่าทำให้ศูนย์ถ่วงของรถเนี่ยอยู่ต่ำนะครับแล้วก็อยู่ตรงกลางรถนะครับการพลิกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เป็นไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ข้อสังเกตที่ผมจะบอกให้รู้ก็คือตัวการเติมน้ำมันเนี่ยครับบางคนก็อาจจะสะดวกนะครับที่จะลงรถในเรื่องนี้นะครับก็อาจจะเป็นความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างหนึ่งนะครับคือให้เราลงจากรถก่อนเพื่อจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแต่ถ้าเรามีของมีสัมภาระที่มัดท้ายเอาไว้เนี่ยครับเราต้องแกะ แล้วก็ต้องมัดทุกรอบที่เติมน้ำมันทุกเชื้อเพลิงลงไปนะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับทางปัญหาพวกนี้อาจจะหมดไปนะครับเราก็ไปหาออปชันนะครับเป็นปี๊บหรือกล่องข้างเนี่ยครับทั้งกล่องข้างกล่องบนใส่ซะทีนี้เราก็ไม่ต้องมัดเบาะมัดของที่เบาะคนซ้อนแล้วครับเราก็ลงจากรถแล้วก็เติมน้ำมันได้ปกติครับ จุดเด่นได้พูดไปแล้วนะครับทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดเอาเป็นสองสูบ Parallel Twin นะครับเป็นสองสูบเรียงนะครับเป็น Single Overhead Camshaft แปด วาล์วนะครับแล้วก็มีปริมาตรอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซีนะครับเครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็มีแรงบิดสูงถึงหกสิบเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับก็เป็นรถขนาดกลางที่ให้กำลังได้อย่างพอเหมาะพอควรเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ลูกเดียวกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นั่นเองนะครับผมแต่อยู่ในรถคนละสไตล์นะครับ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบเกียร์แบบ ดี ซี ที นะครับหรือ Dual Clutch Transmission นั่นเองนะครับผมมีหก สปีดด้วยกันนะครับตัวเกียร์ ดี ซี ที เนี่ยครับใน เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับก็จะเหมือนตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราได้ทดสอบกันไปแล้วนะครับก็เป็นเครื่องยนต์และเป็นชุดเกียร์ชุดเดียวกันนะครับมีความ ฉลาดมากๆนะครับซึ่งในระบบ ดี ซี ที ของ Honda เนี่ยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับผมทำให้การเปลี่ยนเกียร์ของรถเนี่ยครับฉลาดมากขึ้นนะครับรถจะอ่านจากคันเร่งของเรานะครับการขับขี่ของเราแล้วก็โหมดขับขี่นั้นๆนะครับที่เราได้ใช้นะครับรถจะเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงกับใจเรามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือตรงกับสภาวะการขับขี่ณขณะนั้นๆได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ว่าเราจะลงเนินหรือขึ้นเนินใน Engine Brake ก็มีให้ใช้นะครับรถไม่ เพิ่มเกียร์เองหรือไม่ลดเกียร์เองนะครับในขณะที่เราขึ้นหรือลงเนินนะครับรถฉลาดมากๆนะครับผมอีกอย่างนะครับเมื่อเรา ขี่ในโหมด auto นะครับในเกียร์ ดี ซี ที เนี่ยเมื่อเราจะแซงรถในรอบต่ำๆเนี่ยกดกระแทกคันเร่งเข้าไปเนี่ยครับรถจะมีระบบเหมือน kick down ของรถยนต์นะครับก็คือจะ change เกียร์ลงมาให้แล้วก็ลากรอบลากความเร็วขึ้นไปเพื่อให้แซงผ่านอุปสรรคนั้นได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับผมระบบ ดี ซี ที นะครับที่ติดมากับ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับจะเป็น auto หรือจะเป็น manual เราสามารถเพิ่มลดเกียร์เองได้ด้วยที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับเหมือน paddle shift ของรถยนต์เลยนะครับก็ที่นิ้วชี้เนี่ยครับเราก็เพิ่มเกียร์ได้นะครับส่วนนิ้วโป้งเนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับลดเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด auto หรือเป็นโหมด manual ที่เพิ่มลดเกียร์เองเนี่ยเราสามารถเพิ่มหรือลดเกียร์เองได้ตลอดเวลานะครับคือจะอธิบายว่าเราใช้โหมด auto เนี่ยให้รถเปลี่ยนเกียร์เองนะครับแต่ถ้ารถเปลี่ยนเกียร์เองแบบไม่ถูกใจเราหรือไม่ตรงกับสถานการณ์ที่เราใช้งานอยู่ขณะนั้นนะครับเราสามารถเพิ่มหรือลดเกียร์เองได้อย่างอิสระนะครับ เหมือนกันครับถ้าเป็นโหมด manual เนี่ยอันนี้เราเต็มระบบเลยครับเราสามารถเพิ่มหรือลดเกียร์เองได้อิสระดั่งใจคิดเลยครับอยากจะเพิ่มเกียร์อยากจะลดเกียร์อยากจะค้างเกียร์นี้ขี่ไปเลยเกียร์เดียวก็ทำได้นะครับผม เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับก็มีโหมดขับขี่ให้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับก็จะเป็นโหมด สปอร์ตโหมด standard โหมด Rain แล้วก็ User นะครับซึ่งทั้ง สี่ โหมดเนี่ยนะครับก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบช่วยขับขี่เนี่ยมาเป็นแพ็กเกจแต่ละโหมดมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว T นะครับ T นี่ก็คือ Traction Control นะครับหรือในชื่อของ Honda ก็ Honda Selectable Torque Control นะครับเป็น อี บี นะครับก็คือ Engine Brake Control นะครับแล้วก็ตัว P นะครับ P นี่คือ Power นะครับกำลังของเครื่องยนต์นะครับหรือการตอบสนองของอ่าคันเร่งกับลิ้นปีกผีเสื้อให้เหมาะสมกับโหมดที่เราเลือกนั้นๆนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมาเป็นแพ็กเกจเหมาะสมกับโหมดที่เราเลือกใช้ขับขี่ครับ Rain ก็จะกำลังก็จะน้อยหน่อย Engine Brake ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อให้ล้อหลังล็อกยากหน่อยตัว Traction Control ก็มากหน่อยเพื่อไม่ให้ล้อ free slide นะครับในโหมดสปอร์ตนะครับตัว Power ก็เต็มที่หน่อยแล้วก็ตัว Engine Brake ก็จะมาเยอะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะแปรผันตามโหมดขับขี่นะครับส่วนถ้าใครอยากจะปรับตั้งตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เองนะครับพวก power mode เองพวก engine brake เองหรือ traction control เองเนี่ยครับก็เข้าสู่โหมด user ได้นะครับอันนี้เราจะปรับตั้งค่าการทำงานค่ากำลังต่างๆได้เองอิสระเลยนะครับผม ช่วงล่างของ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับที่เราเห็นกันก็ยังเป็นตัว telescopic นะครับด้านหน้าก็จะให้มาขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรของโชว่านะครับแต่มีการพัฒนาปรับปรุงตัววาล์วด้านในใหม่นะครับโช้คหลังก็จะเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับซึ่งในในในมุมมองของผมเองนั้น ยังเห็นว่ามันโอเคอยู่นะครับในการใช้งานทั่วไปซึ่งผมให้คำจำกัดความของรถรุ่นนี้ด้วยว่าเป็นรถเป็น crossover ของมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือรถอรรถประโยชน์นั่นเองคือเขาไม่ใช่เป็นรถ Dual Purpose ซะเต็มที่เลยหรือ Adventure Touring เต็มที่เลยหรือเป็นรถทางเรียบสักทีเดียวเลยนะครับเขาเป็นเหมือนรถรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบนะครับที่ยกสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ สามารถนำไปลุยได้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่อรรถประโยชน์ในที่นี้ก็คือคุณสามารถออกนอกเส้นทางได้มากกว่าทางเรียบรถทางเรียบปกตินั่นเองแต่จะเอาไปลุยหนักๆแบบทาง dirt เลยหรือแบบ Africa Twin หรือ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เลยเนี่ยครับตัวนี้ก็จะยากหน่อยยากกว่ากันนั่นเองนะครับผมถึงเรียกว่ามันเป็นรถ crossover ของมอเตอร์ไซค์นะครับหรือเป็นรถอรรถประโยชน์นั่นเองนะครับซึ่งช่วงล่างที่ให้มานี่ก็ค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับในการใช้งานทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดำนะครับผมขับขี่เดินทางที่ความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือ กดในความเร็วสูงสุดที่ใกล้ๆหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงล่างก็ให้การควบคุมรถที่ดีอยู่นะครับนิ่งดีแล้วก็การเลี้ยวการซอกแซกการจราจรต่างๆก็ให้ความมั่นใจได้ดีนะครับสำหรับช่วงล่างชุดนี้นะครับรวมถึงตัวเบรกด้วยนะครับแม้จะให้ดิสเบรกหน้ามาแค่ชุดเดียวนะครับข้างเดียวเราก็ยังสามารถ control รถได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ได้ดั่งใจด้วยรถ มีระบบ เอ บี เอส ให้มาด้วยนะครับผมรวมถึงเมื่อเราเบรกฉุกเฉินแรงๆเนี่ยจะมีระบบ อี เอส เอส มาให้ด้วยนะครับนั่นคือไฟไฟฉุกเฉินจะกระพริบให้รถคันหลังได้รู้ว่าเราเบรกกระทันหันนะลดความเร็วลงมากระทันหันอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยหนึ่งที่ Honda ให้มาด้วยนะครับผม ยางที่ติดรถนะครับก็จะเป็นยาง Metzeler นะครับขนาดหน้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับด้านหลังก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเรียกได้ว่าไม่ไม่ได้ใหญ่มากนักอยู่ในขนาดกลางๆนะครับอันนี้ก็จะช่วย เสริมในเรื่องการเลี้ยวได้ไวมากขึ้นนะครับในการความคล่องตัวในการใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับความอรรถประโยชน์ของรถคันนี้นะครับสามารถใช้งาน daily use ได้เลยคือใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆเลยครับอย่างอย่างผมเองเนี่ยเดินทาง ในเส้นทางถนนพัฒนาการประจำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นถนนที่มีการปะการซ่อมถนนมากเลยทีเดียวครับก็ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะครับผมขี่ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยครับลุยมาเลยตัวที่เขาปะถนนอยู่ก็อันเนี้ยเป็นรถที่ลูดมาได้เลยนะครับคล้ายๆกับรถ Adventure เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอทางเรียบทางเรียบยาวๆเนี่ยก็ไปได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ก็ต้องสรุปอย่างนี้นะครับสำหรับ Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็มีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยดูสำหรับผมนะครับดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากกว่าโมเดลเดิมแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมออปชั่นต่างๆที่ให้มานะครับบางอย่างหลายคนอาจจะยังติดใจอยู่ทำไมไม่เป็น Upside Down มาทำไมไม่เป็นจอสี ที เอฟ ที มาซึ่งคันนี้ยังเป็นจอ แอล ซี ดี อยู่นะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมก็ต้องบอกงี้ครับเป็นรถนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นแต่ราคาเนี่ยยังอยู่ที่ สาม แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งไม่ถึง สี่แสน นะครับ รถนำเข้าทั้งคันขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นี่ยังคุมคอสได้ได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการที่จะ Honda ยังไม่ใส่ออปชั่นแบบว่าเป็นโช้คหน้าหัวกลับมาให้หรือจอสี ที เอฟ ที มาให้เนี่ยครับ ของเหล่านี้นะครับถ้าเพิ่มมาเนี่ยคอสหรือต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นนะครับ แน่นอนครับความสวยอาจจะมากขึ้นนะครับ แต่การใช้งานในรูปแบบของรถนั้น หรือในการใช้งานจริงๆนะครับที่ให้มาณขณะนี้นะครับ ก็ยังถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีอะไรที่จะติดขัดนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับผมก็ยังหวังว่าอนาคตถ้าโมเดลใหม่ขึ้นไปนะครับของ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยจะมีเพิ่มออปชันต่างๆที่หลายๆคนรออย่างเช่น Upside Down ที่ได้ที่ได้ว่ากันไปแล้ว หรือเรือนไมล์สี ที เอฟ ที หรือแม้กระทั่งดิสเบรกหน้าที่เป็นแบบดิสเบรกคู่นะครับก็คงจะหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงการขับขี่ก็คง feeling การขับขี่ก็คงจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ Honda NC เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ครั้งนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไปรูปโฉมการรีวิวแบบนี้เราก็จะอาจจะได้พบกันบ่อยมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในการรีวิวตัวผลิตภัณฑ์อย่างเช่นหมวกกันน็อกชุดขับขี่หรือของแต่งต่างๆ เราจะได้เจอกันเวอร์ชั่นนี้บ่อยมากขึ้นนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอ้ออย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง Motor Emotion ของเราใน YouTube แห่งนี้นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นกันก่อนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานให้กับตัวผมในการที่จะทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ